สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ ช่อง MadamTasanee นั่นเองนะคะวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวของทำไมความมั่นใจของเราเนี่ยถึงทำให้ความฝันเราเป็นจริงได้นะคะก็คือจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยเนาะหลายๆท่านเนี่ย ก็อาจจะเคยมีความฝันเราก็เคยมีความฝันว่าเราอยากเป็นนู่นเป็นนี่เราอยาก ทำตรงโน้นตรงนี้ให้ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันอาจจะทำไม่ได้เนาะเพราะว่าหนึ่งเราขาดความมั่นใจนั่นเองนะคะขาดความมุ่งมั่นขาดความมั่นใจแล้วก็กลัวหลายๆเรื่องที่เราแบบกลัวเนาะกลัวว่าเราจะทำไม่ได้มั่งกลัวนู่นกลัวนี่อะไรเงี้ยเนาะสวัสดีค่ะครูพี่นกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ก็เจอ <laughs> สวัสดีกันทั้งวัน <laughs> เพราะว่าบางทีเดี๋ยวไปเจอกันที่ YouTube อีกเนาะสวัสดีกันทั้งวันเลยไม่เป็นไรค่ะคำสวัสดีก็เป็นเหมือนคำคำหนึ่งที่เป็นเหมือนคำโชคดีเหมือนกันเนาะเหมือนคำที่ ทำให้เราได้ยินแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นคำทักทายที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกดีนั่นเองนะคะการกล่าวคำสวัสดีก็เป็นการทักทายที่ดีอย่างหนึ่งเนาะการยกมือไหว้การสวัสดีกันเนี่ย มันเป็นความน่ารักเนาะความน่ารักของคนบ้านเรานั่นเองนะคะวันนี้มาในหัวข้อของความมั่นใจเนาะ ค่ะทุกคนสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะจาก พี่นกนะคะ <laughs> จากพี่นกบอก สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านใช่แล้วเราทุกคนเป็นมหาเศรษฐีกันเนาะเราทุกคนเป็นมหาเศรษฐีสามารถเป็นได้ค่ะเราร่ำรวยที่จิตใจของเราเป็นอันดับแรกเลยเนาะเราก็เป็นเศรษฐีขึ้นมาแล้ว ถ้าใจเรารวยน่ะเราจะรู้สึกมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ภายในจิตใจของเรานี่แหละเนาะและมันก็จะส่งผลขึ้นมาออกมาด้านนอกนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าทรัพย์ภายในเนาะที่เมื่อวานนี้พูดเรื่องของทองคำ <laughs> ทองคำไม่ใช่เมล็ดพันธุ์แต่เราสามารถที่จะ ทำให้เขาเนี่ยงอกเงยขึ้นได้เนาะอย่างเมื่อวานนี้ใครที่ยังไม่ได้ รับฟังเนาะก็ลองไปฟังดูนะคะอย่าไปย้อนหลังได้เนาะใครที่ไม่ได้ฟังเมื่อวานนี้ก็บอกความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องการนั่นเองนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยทำไมเขาถึงทำได้ประสบความสำเร็จเกินเป้าเนาะอย่างว่าแหละเขาบอกว่าบางทีเราไปเหมือนภาษิตโบราณเนาะที่เขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งวาสนามันไม่ได้แต่ว่าทีนี้มันอาจจะไม่ใช่เสมอไปเนาะอาจจะเป็นที่ว่าเราไม่มีความมุ่งมั่นพอเราไม่มีความมั่นใจพอในการที่จะทำเรื่องราวนั้นๆนั่นเองนะเพราะว่า <coughs> ถ้าเราทำ กับเรื่องของบุญนี่เหมือนกันเนาะถ้าเราทำถูกที่ถูกทางเหมือนกับว่าเราทำธุรกิจอะไรแล้วบุญไปเสริมอันนี้มันก็เป็นส่วนเสริมเหมือนกันเนาะแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องดิ้นรนเขาเรียกว่าเราต้องหาโอกาสให้กับตัวเราเองด้วยเนาะที่จะทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไปถูกจุด ในสิ่งที่เราทำแบบนั้นก็ได้เนาะทำให้งานเราเนี่ยพุ่งกระจูดเลยเนาะก็ทำให้หลายๆท่านเนี่ย ที่มีตอนนี้คือในวิกฤตของโควิดเนี่ยหลายๆท่านก็มีโอกาสในตรงนี้เนาะอย่างที่ตอนที่เข้าไปทำในช่อง YouTube ใหม่ๆนะก็มีพี่ๆบางท่านเนาะหรือน้องๆบางท่านเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องแมสพอดีแล้วคือมันเป็นกระแสพอดีเนาะก็เลยแบบได้ยอดวิวได้ออเดอร์ได้อะไรเงี้ยแบบ เนาะกลายเป็นแบบว่า ได้เงินทองในตรงจุดนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะหลายๆท่านก็มีเขาเรียกว่าวิกฤตในโอกาส มันสามารถที่จะสร้างคนให้ร่ำรวยได้ทุกโอกาสเสมอเนาะอยู่ที่ว่าเรามั่นใจในสิ่งนั้นๆและเราก็ เหมือนเราเป็นคนที่มีบุญพอนี่แหละเวลาเราทำอะไรหลายๆอย่างบางทีเราไปทำอันนี้มันมาถูกโฉลกกับเราพอดีเนาะก็เลยกลายเป็นว่าพุ่งอะไรเงี้ยพุ่งทะยานธุรกิจไปแบบว่า พุ่งไม่หยุดเลยเนาะพุ่งไม่หยุดเลยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบุญของเราด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเรายังสร้างบุญไม่ดีพอแต่ว่าเราแบบเหมือนเราขยันเรามุ่งมั่นอ่ะเราคิดว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนเนาะเรามีความมั่นใจเหมือนกับความมั่นใจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยทำให้ความฝันของเราเนี่ยเป็นจริงได้นั่นเองเหมือนกับว่าในเรื่องของพี่ตูนเนาะอย่างพี่ตูนเนี่ยที่เขามั่นใจว่าเขาสามารถที่จะ ไปวิ่งแล้วก็ หาทุนทรัพย์เนาะหาทุนทรัพย์ในการที่จะช่วยเหลือลง ในการช่วยเหลือการซื้อเครื่องมือแพทย์เนาะพี่ตูนเขามีความมั่นใจเขาก็ไปออกไปวิ่งแล้วปรากฏว่าก็มีทุกหลายภาคส่วนเขาเห็นความมุ่งมั่นความเชื่อมั่นเนาะความเชื่อมั่นในตัวพี่ตูนมีมากแล้วพี่ตูนก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เนาะที่เราคิดมีความคิดเนาะมีความมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเชื่อได้ว่าความฝันของเราที่เราเคยฝันว่าอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและก็ความมั่นใจของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะไม่กล้าลงมือทำนั่นเองนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความมั่นใจ มันก็เป็นประการด่านแรกที่จะลงมือทำนั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยคือก็จะมีความลังเลสงสัยแต่ว่าถ้าคนที่เขามีความมั่นใจเขาจะลงโชะไปเลยว่าฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้แน่นอนเหมือนกับเป็นการสั่งจิตของตัวเองนั่นเองนะคะว่าเราต้องทำได้เราต้องทำได้นะคะและเราก็ลงมือทำสิ่งที่ได้รับออกมา มันก็จะเป็นคือเหมือนเราทำตามความฝันของเรานี่แหละมันอาจจะได้แบบว่า ไม่เต็มไม่ประสบผลสำเร็จมากมายแต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราได้ลงมือทำตามความฝันของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นสิ่งที่แบบว่า ความมั่นใจเนี่ยช่วยให้ความฝันเราเป็นจริงนั่นเองนะคะเขาเรียกว่า <coughs> เหมือนเราทุกคนนี่เนาะเราอาจจะมีหนึ่งมีความฝันคือฝันแล้วลงมือทำอันแรกเนาะฝันแล้วลงมือทำอันนี้เราต้องเห็นอยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆแต่ว่าสองฝันแล้วเราก็เป็นฝันลมๆแล้งๆ <laughs> แล้วเราก็ไปนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมามันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้ลงมือทำนั่นเองนะคะจริงๆอ่ะความฝันของเรามันจะสำเร็จได้เพราะเรามีความมั่นใจนั่นเองนะคะเดิมทีเราก็บอกว่า ความฝันที่เรามีจะสำเร็จได้ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึงเราก็ลองเปลี่ยนว่าเอาฝันใกล้ๆดีไหมแบบว่าเป้าหมายของเราอ่ะ ความฝันมันก็เหมือนเป้าหมายเนาะถ้าเราตั้งเป้าหมายของเราแบบว่าเอาเล็กๆก่อนเอาเล็กๆก่อนเนาะเอาแบบว่าให้มันรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำเขาได้ทำอันนั้นได้ทำเรื่องนั้นได้ลองตั้งเป้าหมายดูเล็กๆเนาะความฝันเล็กๆของเราก่อนแล้วความมั่นใจของเราพอเรามั่นใจแล้วเราทำสิ่งเล็กๆนั้นน่ะได้ประสบผลสำเร็จเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อยๆขยับเป้าหมายของเราขยับความฝัน <laughs> จะพูดผิดพูดถูกความฝันของเราเนี่ยค่อยขยับขึ้นไปให้มันกว้างขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเนาะคือค่อยๆเพิ่มระดับความฝันของเราแล้วเราจะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นคือบางทีถ้าเราฝันใหญ่อันนั้นมันอาจจะเป็นฝันในระยะยาวเนาะแต่ว่าให้เราลองลงมือทำเล็กๆก่อนโอเคถ้าเราเป็น เขาเรียกว่า เหมือนเราเป็นพระอาทิตย์ไม่ได้ เราอยากเป็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่แต่เราเป็นไม่ได้แต่เราสามารถเป็นดาวดวงเล็กๆเนาะที่ส่องสว่างอยู่ในตัวเองอ่ะเราเป็นดาวดวงเล็กๆก็ได้เราเป็นดาวดวงเล็กๆไปก่อนแล้วเราค่อยๆขยับขยายไปเป็นดวงอาทิตย์ประมาณเนี้ยแล้วก็ ต้นไม้เหมือนกันถ้าไม่สามารถขึ้นไปอยู่บนภูเขาสูงได้เราก็เป็นต้นไม้เล็กๆก็ได้แต่ว่าให้เราอยู่ใกล้ลำธารให้เราอยู่ใกล้ลำธารแล้วก็เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในดินที่เราอยู่เนาะเราก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เอาความฝันของเราเนี่ยมาทำให้มันเป็นจริงจากความมั่นใจของเราแต่ว่าความฝันของเราถ้าเราทำสิ่งเล็กๆให้มันประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ย เชื่อว่าสิ่งใหญ่ๆที่เราฝันไว้อะมันต้องสำเร็จแน่นอนค่ะยิ่งเราทำเรื่องเล็กๆให้มันประสบผลสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นความฝันของเราใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นน่ะ เชื่อได้ว่ามันจะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะเป็นวิธีการง่ายๆบอกว่าค่อยๆเก็บความสุขเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราไปทีละ step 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 ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งความฝันที่มันใหญ่มันก็จะ ก็เรียกว่าเราจะมีความมั่นใจในการทำความฝันที่ใหญ่ขึ้นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเราเริ่มจากฝันเล็กๆของเรานี่แหละเริ่มไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยน step ไปเรื่อยๆเอาวันนี้เท่านี้พรุ่งนี้เท่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะค่อยไต่ระดับ เขาเรียกว่าไต่ระดับความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวของการนำความมั่นใจของเราเนี่ยแหละมาทำให้ความฝันเราเป็นจริงเพราะว่าความมั่นใจเนี่ยถือเป็น สิ่งที่ทำให้ ความฝันของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญใช่ใช่ใช่เราบินแบบต่ำๆไปก่อนถ้าเราเป็นเครื่องบินเราก็ เหมือนกับ เครื่องบินที่เหมือนกับเราไปฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะเราก็ต้องเริ่มจากระดับเล็กๆก่อนแล้วเราค่อยไต่ระดับ เพดานบินของเราขึ้นไปเหมือนเราเป็นนักบินที่เราไปฝึกบินนี่แหละเนาะก่อนที่เราจะเป็นนักบินระดับโตๆระดับใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องผ่านการฝึกบินหรือว่าการขับรถก็เหมือนกันเนาะเราก็ต้องหัดจากคนที่ไม่เป็นเลยแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆมีความมั่นใจฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ขับเป็นแล้วเราก็ค่อยขยับไปขับ ที่มันสูงขึ้นไปเนาะอย่างหลายๆท่านก็เคยได้แบบว่าเรียนรู้หรือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของการ ใช้ชีวิตเนาะแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจนี่แหละทุกคนก็ต้องเริ่มมาจากจุดเล็กๆความมั่นใจเล็กๆของตัวเองนี่แหละมันทำให้ขยายใหญ่ออกไปทำให้หลายๆท่านเนาะที่ว่าประสบผลสำเร็จจากเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆเนาะจนกลายเป็นมหาเศรษฐีที่เป็นร้อยล้านพันล้านขึ้นไปเนาะเราก็ทำตามความฝันของเราอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะถ้าเรามุ่งมั่นเราเชื่อมั่น ในตัวเราเองนะคะเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะทำงานทำการอะไรนะคะเราก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆฝันใกล้ๆไปถึงแน่นอนใช่ค่ะคือบางทีเราอาจจะเมื่อก่อนเราอาจจะมีคำว่าฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงแต่บางทีเราอาจจะมันไกลไปเราก็เลยต้อง เฮ้ยพักก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะบางทีความฝันของเรา มันอาจจะไกลเกินเอื้อมเรา แต่ว่าถ้าเราตั้งความฝันของเราให้อยู่ในระดับที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องสามารถไปถึงหน้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็อ้าวเก็บเกี่ยวความสำเร็จอันนี้ไปก่อนอุ้ยเราทำสำเร็จแล้วเล็กๆเราค่อยขยายฐานความสำเร็จให้เป็นความฝันที่เพิ่มระดับขึ้นมาเนาะ เอาอย่างพี่นกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยพี่นกค่อยๆไต่ระดับของความสำเร็จขึ้นไปทีละน้อยทีละน้อยเนาะแล้วนั่นแหละพอเรามีความมั่นใจแล้วเราจะสนุกกับสิ่งที่เราทำนั่นเองนะคะเราจะสนุก กับการที่เราตั้งความฝันของเราแล้วเราก็ใช้ความมั่นใจของเรานี่แหละไปลงลึกในรายละเอียดที่ว่าเราจะทำงานอันนั้นอ่ะเราจะทำเป้าหมายของเราอันนั้นอ่ะให้สำเร็จนั่นเองนะคะฝันให้ใกล้ๆก่อนเนาะฝันไกลเราก็ฝันอยู่ค่ะแต่ว่าให้เราเอาเป้าหมายระยะสั้นของเราเนี่ยเป้าหมายความสำเร็จของเราใกล้ๆเนี่ยมาลงมือทำก่อนเนาะค่อยๆทำไปเป็นทีละสเต็ปนะคะเดี๋ยวยังไงเราต้องไปถึงจุดหมายของเราแน่นอนค่ะทุกคนเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรนะคะเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองต้องมีความมุ่งมั่นนั่นเองนะคะเชื่อมั่นว่าอุ้ยเราต้องทำได้แล้ว อะไรต่างๆที่เราลงมือทำนะมันก็จะส่งผลออกมาให้เรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ น้องละเวนบอกว่าขอสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่ใช่ค่ะร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยเนาะเรา มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขอันดับแรกเลยต้องเริ่มที่ใจของเราเนาะถ้าใจเรามีความสุขเนี่ย เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพอเรามีความสุขแล้วมันหัวใจมันเบิกบานไงไอ้ร่างกายของเรามันก็จะมีเขาเรียกว่าแข็งแรงขึ้นเนาะพอใจจิตใจแจ่มใสเบิกบานอารมณ์เบิกบานร่างกายอะดรีนาลีนเลือดไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยเขาก็ดีไปด้วยเพราะว่าเราส่งพลังงานดีๆเข้าไปในร่างกายของเราเนาะแล้วก็พอเราสุขภาพแข็งแรงเราก็สามารถที่จะหา ทรัพย์ภายนอกได้อันนี้เราก็ต้องเหมือนกับ มันออกมาจากข้างในเนาะถ้าเกิดว่าจิตใจเราไม่ดีมันหม่นหมองอะไรเงี้ยเรามีแต่ความเครียดความทุกข์ร่างกายเราก็ มันก็จะทรุดไปตามกาลเวลาเนาะแต่ว่าถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบ มีความสุขมีความเบิกบานกับสิ่งที่เราทำนะคะเราก็จะสามารถที่จะ หาทรัพย์ได้เยอะนั่นเองเพราะว่าสุขภาพเราแข็งแรงทั้งสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจเราก็แข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะมันก็เป็นส่วนบวกเชื่อมโยงกันแล้วก็เวลาที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราก็เพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกมันก็ยิ่งทำให้งานของเราที่เราตั้งโปรแกรมไว้หรือว่าเราอยากทำไว้เนี่ยมันประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะโค้ชน้อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะวันนี้มาฟังในเรื่องราวของความมั่นใจทำไมความมั่นใจถึงทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนั่นแหละค่ะ ความมั่นใจมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยลงมือทำในการทำงานต่างๆ ถ้าเราไม่มีความมั่นใจเฮ้ยไม่เอาหรอกไม่กล้า <laughs> เรากลัว เราก็จะไม่ลงมือทำนั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เรามีความมั่นใจ เราลงมือทำได้ ทั้งๆที่เราไม่พร้อมนี่แหละ เราก็ลงมือทำเลยเนาะเราก็เลยทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่างานที่เราตั้งเป้าไว้ก็ประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะเนาะมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ สวัสดีค่ะพี่เล็ก สวัสดีค่ะพี่เล็ก วันนี้หนูก็หัดไหว้สวย <laughs> ไหว้สวยมันโค้ชน้อยแล้วก็พยายามยิ้ม สวยไหมคะ ถามเพื่อนๆสวยไหมคะ ยิ้มไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> เพราะเราอยากให้โลกแจ่มใสไงเราก็เลยต้องใส่พลังบวกๆเข้าไปเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำผลที่มันได้ก็คืออารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานแล้วก็ สุขภาพกายก็ดีด้วยเนาะสุขภาพใจนี่เราดีอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ พยายามที่เป็นคนอารมณ์ขันเนาะบางทีก็ <laughs> ไปหัวเราะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราอารมณ์แจ่มใสเบิกบานเวลาที่เราจะคิดทำการทำงานอะไรเนี่ยอารมณ์เราพอสมองเรามันโล่งเนาะเราก็สามารถที่จะคิด คอนเซปต์หรือว่าคิดอะไรออกมาได้อย่างง่ายดายเนาะทำให้แบบมันเบิกบานอะสมองเรามันไม่เราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องราวอะไรแบบที่มันหนักๆเนาะเราก็รู้สึกว่าเรา แจ่มใสเบิกบานก็ดีเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะเราก็อยากพยายามแบบเอาอารมณ์ที่ว่าเราเบิกบานนี่แหละมาส่งต่อให้เพื่อนๆเนาะก็คือบางทีหลายๆท่านก็อาจจะ เป็นแบบว่าเราอาจจะมีความเครียดเนาะในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหรือในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่ต้องเครียดมากนะคะก็ผ่อนคลายปล่อยวางเนาะบางทีเราไปโฟกัสในเรื่องราวนั้นๆเฮ้ยฉันจะแก้ไขยังไงวันนี้ฉันจะทำยังไงดีเนาะบางทีเราไปคิดมากมันไม่สามารถที่แก้ปัญหาได้แต่ว่าเราลองปล่อยใจแล้วดูปล่อยใจแบบเบาๆสบายอย่างเงี้ยแหละพอตื่นเช้าขึ้นมาอ้าวยังไม่ทันแก้ปัญหาเลยปัญหามันหมดไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะแบบนี้เนาะแต่ว่าขอให้เราทำใจดีสู้เสือไว้ค่ะทำใจดีเนาะใจดีเราก็จะมีสุขนั่นเองนะคะ ครูเต่าบอกว่าอะไรมั่งเก็บความสุขและความสนุกในระหว่างทางใช่ค่ะใช่ค่ะอย่ารู้สึกอื่นมากกว่านี้เพราะว่ามันจะทำให้เราท้อถูกต้องค่ะบางทีถ้าเราไปตั้งความหวัง <laughs> คือเป้าหมายของเราอ่ะบางทีมันก็จะมีเป้าหมายระยะไกลโอเค แต่ละคนก็จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน เป้าหมายระยะกลาง เป้าหมายระยะสั้นอะไรเงี้ย แต่ให้เราเอาเริ่มจากเล็กๆก่อนเนาะ พอเราทำสิ่งเล็กๆได้แล้ว เราจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็สามารถที่จะเฮ้ยอันเล็กเสร็จแล้วเราก็ไปอันที่มันโตขึ้นมาหน่อยเนาะ เนี่ยเหมือนการเก็บออมเงินเหมือนกันเนาะ มันก็จะเป็นบางทีเราเก็บไปเก็บมา อ้าวเราต้องไปงัดแงะกระปุกขึ้นมาอีกแล้วเนาะ ดังนั้นเราค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆทำ ค่อยๆตั้งเป้าเนาะ ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจในการที่จะทำเรื่องราวอะไรบางอย่างนี่แหละ พอเราทำสิ่งเล็กๆได้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะทำสิ่งใหญ่ๆที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่เราได้รับความสำเร็จวันนี้ เราก็สามารถที่จะทำให้มันใหญ่ขึ้นได้เนาะ ความสำเร็จของเรานั่นเองนะคะ พี่นกบอกว่าใจที่เบิกบานโล่งสบายอย่างอื่นจะมาเองใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องที่แบบว่าไปดูมาเนาะ ไปดูมาบอกว่าเราต้องทำอารมณ์ให้แจ่มใสก่อน เราถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการเนาะ ถ้าเราอารมณ์ขุ่นมัวนี่เราจะไม่สามารถที่จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการความมั่นใจหรือว่าโปรแกรมจิตนั่นเองนะคะ เราโปรแกรมสิ่งดีๆเข้าไปเนาะ เราก็จะได้รับในสิ่งดีๆเข้าไป แต่ว่ามันต้องมีไทม์ไลน์ของเขาเนาะเราอยากได้อะไรเราก็คิดพูดทำตามที่เราอยากได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆจริงๆ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอะไรเนาะ แต่ว่าเราต้องมีเคล็ดวิธีนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าวิธี ไอ้วิธีที่เรามาแบ่งปันนี่นะคะ ก็คือเป็นวิธีง่ายๆที่เราทำแล้วมีความสุขได้ง่ายๆเนาะ อย่างเราสามารถเก็บเป้าหมายของเราเล็กๆของเรานี่แหละ แล้วก็ เป็นวิธีการที่ขึ้นแบบง่ายๆ ก็คือคนที่จะขึ้นบันได 200 ขั้นเราก็ต้องเริ่มจากบันไดขั้นแรกเนาะ แล้วก็ค่อยๆขยับไปขยับไป แล้วก็เดินไปเป็นกี่ขั้นน่ะ กว่าจะไปถึงขั้นสุดท้ายเนาะ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยก้าวแรกด้วยความมั่นใจแล้วก้าวต่อไปก็จะเป็นก้าวที่มั่นคงนั่นเองนะคะ นี้เราก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ทุกๆคนแบบเท่านี้นะคะ วันนี้กี่นาทีแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เนาะ ดังนั้นเราก็ค่อยเรียนรู้ไป เก็บเป้าหมายของเรา เก็บความฝันของเราเล็กๆไปก่อน เก็บความสำเร็จเล็กๆของเราไปก่อนเนาะ แล้วเราค่อยๆขยายความสำเร็จของเราไปนั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องละเวศ ขอบคุณโค้ชน้อย ขอบคุณพี่เล็กนะคะ ขอบคุณพี่นก แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาเข้ารับชมรับฟังครูเต่าด้วยนะคะ ครูเต่าด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ วันนี้โชคดีมีความสุข มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ความสุขไม่ใช่ของแพง แต่เราสามารถหาได้รอบตัวเรานั่นเองนะคะ เงินเข้าทุกทิศทางเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย อยากได้สินค้าอะไรทักได้นะคะ แม่ค้าไม่ค่อยได้ขาย